ได้ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าจะขึ้นไหมตากล้องอยู่งั้นแหละ
Sorry ass D J.
สาม
ยูซับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนว่าว วันนี้บังเอียดจะมาตัดไม้ไผ่ ทำว่าวให้ เอฟ ซี แลเพราะว่าลมมันแข็ง แต่ว่าไม้ไผ่นี้มันยังอ่อนเราก็เลยตัดไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราไม่มีไม้ไผ่ไม่มีไม้กันปลาไม่มีกันเนา เรามาทำว่าวกับไอ้นี้ทุกคนดู ว้าว คนหัวจองเลย นี่ทุกคน มันคือว่าวเกาะกระยาชิดเกาะเพชรเจ็ดสีมันจะทำไมแล เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาข้างบนนั้นนะ ยังไงเอาข้างล่างให้ได้ก่อนก็ได้ เกาะเพชร และเมตตา ก็ทันดูตาที่ขังยังเจ้า บอกเลยทุกคนไม่ใช่แบบนี้ตัวนี้มันเยแรงไม่ได้เราต้องหาตัวที่แบบ ตรงๆหน่อยเดี๋ยวมันขึ้นไม่รัวเรา
นัวข้างบนนัวเมียดโอ้โห
ไม่แต่กล้องเราต้องหาต้นดีๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันขึ้นไม่รอยตากล้องเออ เดี๋ยวพอขึ้นไม่รอยพวกนี้เบะเงียบเสร็จอ๋อพบแล้วตากล้อง
อ๋อแล้วมึงอย่าที่เดินเวียนใจนี่
ตัวนี้ขึ้นรอยเนี่ย อืมพาเป็นต้นเลยนะตากล้องเนาะ เนี่ยตอนนี้ตัวนี้มันก็น่าขึ้นหน่อย เนี่ย ว่าวจิ๋วเดินตากล้องเนาะ
เอ๊ะ
โอเคทุกคนทุกคน คิดว่าเป็นยังไงตัวนี้ โดยรวมแล้วโคตรเคล็ดอยู่เลยไปตากล้อง ขอเพล เลย ใช่ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาต้นที่ใช้ได้ เดี๋ยวเราพาไปผูกกับเชือกได้แล้วก็บน
อืมใหญ่
ถ้าอันต้นนี้ใช้ไม่ได้เราใช้ต้นอื่นเลยตากล้องนะ
กดแก๊ส
นี่ขอเลือกก่อน <coughs> ปล่อยให้หมดเข็ดเลยตากล้องเนาะ อะไรดึงอะไรก็หล่นหมด เข่งทุกคนเราสวยเข่ง อ๋อนี่ต้นนี้แต่ว่า อืม ฮึแต่มันตากล้องว่า
กดแก๊ส
โอ้น่าจะขึ้นนะ โอเคไหมอันนี้
เออกดแก๊ส
ไหนลองเทสก่อน
จะบ้านมันดีกว่าเยอะเลย
จริงเหรอ
ใช่
หรือว่าเราน่าจะหาต้นอื่น <coughs> ต้นนู้นก็มีไปเอาต้นนู้นว่ะ
กดแก๊ส
มาดู มันมีหลายต้น
นู่มึงอย่าต้นนู่เยอะนู่
ไหน
นู่
แล้วต้นนี้อ่ะ
ต้นนู่ใหญ่ๆเบ้
รอ ต้นนั้นดีเพทุกคน
ไปเราไปเอาต้นนู่ดีกว่า
มาแล้วทุกคน กอดแค่
แล้วมึงอย่าเอาใหม่ดิ
ก็รอ กอดแค่
<laughs>
แต่มันโฉงมากเลยตากล้อง
เดี๋ยวปีไหนไป
ไม่ได้ตากล้องเราไม่อยากจะให้ ตากล้องขึ้นอยู่ในความเสี่ยง
เนี่ย
ต้นนี้น่าจะใช้ได้
นี่มึงเงียนี่
อันนี้
ใช่
กอดแค่ มันเคล็ดอยู่อ๋อนี่ตากล้องนี่สวยนี่ว่านี่สวยเนี่ย นี่อันนี้สวยว่าเลยนี่เนาะ
เออกดแก๊ส
<coughs> อันนี้สวยมากทุกคน อ๋อ แล้วเราก็ได้มาจนได้อันสวยเนาะตากล้องเนาะ
ใช่
อ๋อ
งา
ไม่ก็เคล็ดเลยไหม
ขอดแก๊ส
อันนี้ทิ้ง ไปเดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าเราจะทำอย่างไรกับพวกตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยเฉียงเป้ง
เจอกันที่บ้าน
ไปหาอะไรมา
ซ้ำ
มาทุกคนนี่ ชัดๆไหมตากล้อง
ชัด
ชัดจริงหรือเปล่า
ชัดจริง
โอเคเดี๋ยวเรามาจัดใส่เราจะมาผูกเชือกออกกันแล้วเราใส่หางให้มัน บอกเลยว่าคนที่ไม่มีว่าวเล่นลองไปทำอะไรได้ ขึ้นทุกคน
เพราะมันอร่อย
ถ้าไม่ใส่หางนี่มึงเห็นไม่รู้ว่าขึ้นไหมนะ แต่ว่าถ้าว่าใส่หางนี่เห็นว่าขึ้น เรา ผูกละเชือกอกอันเราสักตรงนี้สัก ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนตรงนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เว้นไว้สัก เว้นไว้สักประมาณนี้แล้วก็แล้วเราผูก สัก นี่นะโอเค เราอย่าผูกไอ้นู้นแรงทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะ แล้วเราก็ใช้เชือกได้นะทุกคนในการผูก นี่ทุกคนไม่ต้องยาวเกินนะทุกคนถ้ายาวเกินเดี๋ยวมันก็จะยาว เพราะถ้ามันไม่ยาวมันก็สั้น ประมาณนั้นทุกคน เลยมันชับใช่ด้วยเหรอนี่ทุกคน แล้วก็ผูกหมอกนะทุกคน ผูกหมอกให้ชับชับ เดี๋ยวพอไม่ชับเดี๋ยวมันตีหลุดนะทุกคนเออโอเคเมื่อเราผูกหมอกชับแล้วเราก็สอดเข้าไปทุกคน ตากล้องเข้ามาใกล้ๆมีคนเราก็เยงเข้าไปในรู อือ อือสั่นมากกล้อง โอเคใส่เข้าไป แล้วก็สอดเรามาฝั่งนี้ทุกคน นี่มีจะขึ้นให้เลยบอกเลยว่าผาเชือกแน่นอน ถ้าไม่ขึ้นมึงเห็นไอ้ฉัดบงมังวุฒเลย
เฮ้ย
อืมผิดแล้วมึงบอก เราใช้เวลาในการผูกผูกเชือกออกนี่สักแปดสิบวันนะทุกคน
พูก
เออผูกผูก
ไม่ใช่พูก
<laughs> ผูกผูกทุกคนผูกเชือกออก ผูกสักแปดสิบวันนะทุกคน เพราะว่าถ้าว่ามันเร็วกว่านั้นมันจะไม่ช้านะทุกคน เดี๋ยวพอช้ามันจะไม่เร็ว ตากล้องเราทกน้ำไปสามแก้วได้เห็น ถ่ายคลิปให้คุมถ่ายคลิปตัวถับมันยับน้ำไปสามแก้วทุกคนเลย มันชาติเร็วนี่เรื่องยับนี้ทุกคน มันชอบเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองแบบเล่นแบบไม่ใส่หางดูก่อนไหม ตากล้อง
อืม ยับ
ขึ้นไหมว่าตากล้องว่าถ้าไม่ใส่หางจริงเหรอ
ขึ้น ขึ้นหมุนติ้วๆเลยเหมือนลูกยางเลย
จริงเหรอ
ใช่
แต่ถ้าใส่หางนี่ขึ้นชัวร์
ลูกยาง
เพราะเมื่อก่อนมึงเล่นใส่หางนะทุกคนแต่ไม่ไม่เคยเล่นที่แบบไม่ใส่หางแต่ไม่แน่นะทุกคนเออ
แต่ที่ผมเห็นนั่นนะเขาใส่หางอะไรนั่นนะหางหางด้วยใบไม้ไอ้ที่มันเป็นก้านๆที่อยู่บนต้นปาล์มกัน
ใช่ เอาจริงเหรอ
ใช่
อ๋อขึ้นไม่ต้องแรงก็ขึ้นบนนี้อ๋อบ้าเลย ยับทุกคนเลย
ยับไปว่ากิน
นี่ไม่ใส่หางก็ขึ้นนี่บนนี้ เฮ้ยทุกคนเออทำเป็นเล่นไป
ของแท้
โอ้บอกแล้วว่าเงียดเนี่ยทำทำเงียดทำอะไรเงียดทำ ของแท้ไป อืม อือ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่หางแล้วเรามามาบนเลยนะตากล้องเนาะมา มึงเห็นว่าน่าจะขึ้นนะตากล้องเหรอ หางเราใส่เป็นอะไรดีแล้ว
ใส่เป็นต้น
ดาดเชงดีไหม
ต้นมะเหมี่ยว
มาเราใส่ดาดเชงก็ได้เนาะเพราะเรามีดาดเชงเยอะ เพราะว่าถ้าเราใส่เป็นในอื่นเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นในอื่นแล้วเนาะ มาทุกคนนะ
มีแต่แทงเยอะแต่ไม่บางอย่างไม่ให้เลยสักกระเพง
ไม่ให้เพราะเราขี้คิดไงทุกคน เราขี้คิดแล้วเพราะเราให้มาเยอะแล้วเนาะ เราขี้คิดมั่งเนาะเราใส่สีนี้ดีไหม อืมไม่ไม่ไม่เราใส่ดาดนี้ดีกว่า
ชมพูอ่ะ
ใส่ดาดนี้ดีกว่า
เออใช่ใช่
เพราะดาดนี้มันอ๋อไม่ใช่ดาดอันนี้
อะไร
ตรงนี้มันเป็นโซงทุกคน เห็นเลยที่มีตังค์ไหม ฮ่าไม่มีทุกคน เราจะเปิดเพื่อ แล้วอันน้องเงียบไปไหนแล้ว
อะไรกันไกลอ่ะ
อันก็ใช่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อทุกคน ทำไปทำมากันไกลศูนย์ทุกคน อ๋อทุกคน ก็ด้วยบอกแล้วหมวกตากล้องนี่กันไกลศูนย์หมดโอ้ตากล้อง ไม่เป็นไรเราตัดอันนี้แหละทุกคน เราใช้สูตร แบบ ที่ว่า เอฟ ซี ไม่เคยใช้มาก่อน เราจะใช้สูตรแบบ
เพราะว่ากินไก่ เอฟ ซี เยอะ
ใช่ทุกคน เนี่ยเราใช้สูตรพับแบบนี้นะคน มันที่ผมเคยสอนสอนไปนะ นี่เราขึ้นแน่นอนเลยตากล้องเออ ใช้สูตรพับนี้พับสองทีพอนะตากล้องเนาะ อันนี้เราก็พับอันนี้ตากล้อง ทุกคนเอาไปทำตามได้เลยนะคุณ ถ้าใครไม่มีว่าวเล่นหรือว่าใครที่อยู่ในในป่าในอะไรคือแบบ หาอันนี้ ง่ายกว่าหากระดาษแล้วเนาะ เพราะว่าบางคนบอกว่าทำไมไม่ทำกระดาษกับบังเอียด ทำไมบังเอียดไม่ทำกับกระดาษบางพื้นที่หากระดาษไม่ได้นะ ใช่ไหมมุด เหมือนบ้านมุดนี่ไม่มีเลยกระดาษ บางมุดเอาไปก่อไฟหมด อืมทุกคน เราตัดแบบนี้เลยทุกคนแบบง่ายๆเลย แล้วเรามาติดกาวเลยเดี๋ยว นี่ทุกคน ทำไมมันเป็นแบบนี้ทุกคนอ๋อ อ๋อเรียบร้อยทุกคนไม่เหมือนที่คิดไว้เลย ยับเลยทุกคน อืมนั่นน่ะวางมาเลยเนาะนี่เราก็ย้ำเลยทุกคนนะเพราะเราจะเอาแค่นี้พออ่าเมื่อเราได้แบบนี้ได้ไหมทุกคน เดี๋ยวก็พับไปนี่แหละนะตากล้องนะ ที่จริงเราถ้าเราใช้นู่นดีกว่าไหมตากล้อง ตากล้อง
อืม
ถ้าเราใช้กรรไกรดีกว่าไหม
เออเออ
ตากล้องอย่าแรงแรง เพราะว่ามันจะ โดนอัดแต่เดี๋ยว ใช่ไหมตากล้องเข้าใจไหม เออมันจะโดนอัดนะทุกคน ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะว่า ตากล้องสมควรโดนอัดไหมถ้าว่า ทุกคนคอมเมนต์ส่วนมากมาว่าโดนอัดก็เดี๋ยวเมียจะอัดถ่ายคลิปโชว์เลยนะ <laughs> อยาก
<laughs> มึงอยากจะแบบยับก่อนเลย ยับแบบคือวิ่งหนีเอาเนี่ยใช่ไหม
ได้เลยเนี่ยทุกคนเออไม่ต้องกลัว ถ้าอยู่บังเอียดบังเอียดได้เลยแน่อ๋ออ๋อทุกคนอ๋อ เอาเงียบไม่ตัดฝั่งนี้ทีอะ นี่เราใช้เวลาในการตัดหางก็หลายวันเลยนะตากล้องเนาะ
ใช่
ทำไมไม่เราไม่ตัดกันนู้นเลยเดียววะ
เออใช่
เสียเวลามากเลยวันนี้
ใช่
แต่ไม่เป็นไร เอฟ ซี ดูได้ใช่ไหม ถ้าใครที่ดูไม่ได้ก็
แล้ว
ไม่กดไลค์ไปเลย
อืม
กดไลค์ไปก่อน
ไม่กดตามด้วยเนี่ย
โอเค เราใช้เวลาในการตัดกับในการทำว่าวนี้ กี่นาทีนะตากล้อง
เออหก
หกเลยเหรอ
ใช่เอ้ย
เดี๋ยวเราบนว่าวแปดแปดวิเราก็เสร็จเลย หกแล้วใช่ไหม
ใช่
ที่ต้นไม้นู้ยี่สิบนาที อันนี้หกนาทีแล้วก็ เราบนว่าให้ดูสองวิเราก็ปิดคลิปเลยเดี๋ยวเนาะ
ใช่
ทุกคนก็เปลี่ยน
รวมทั้งหมดก็พันห้าวิ
เตรียมตัวเตรียมใจร้องได้เลยนะทุกคน นี่เรามีกาวด้วยเห็นไหมโอ้
โอ้โห
อืม
อืม
กาวเราน่ากินมากทุกคน
ฮะไม่ใช่กาวร้อนเหมือนนี่ลาเทค
กาวเราไม่ใช่กาวร้อน
อ๋อได้ยินว่ากาวร้อน
มีคนทาการทากาวก็ทาแบบปกตินะทั่วไป ทาแบบยาวๆไปเลย เพราะเรามั่นใจว่า ขึ้นแน่นอนเพราะว่าถ้าผมทำนี่ ไม่มีคำว่าไม่ขึ้นทุกคน
ขึ้นต้นไม้
เพราะว่ายับ โอเคนี่ไปแล้ว แต่ถ้าหางขาดก็โทษตากล้องนะ เพราะว่าตากล้อง ถ้าตากล้องบนหางขาดเราก็โทษตากล้อง
เหยียบ พ่อผม
เพราะเราจะให้ตากล้องไปบน นี่คนนี้เราก็ติดหางมันเลย หางไม่ต้องยาวมากนะสักประมาณสักแปดสิบเมตร นะทุกคนอย่ายาวเร่ง ถ้ายาวเร่งเดี๋ยวมันจะอาจจะพาไม่รอด แปดสิบเมตรก็พอนะตากล้องนะ ติดไหมตากล้องวะ
ติด
กับอันนี้อู้ตากล้อง มึงคิดว่ารอยลาวว่าวนี้เพราะว่าหลายคนเคยเห็นในคลิปบังเอียดบังเอียดเคยทำลงไปแล้วนะ นี่คนอุ้ย ไปตากล้องเดี๋ยวเราไปถ่ายเอาหน้าปกกันมา เดี๋ยวมัดนี่ก่อนนะกล้อง เดี๋ยวก็หาว่าชักช้าเรา เราจะได้บุญแน่ๆเลยทีเดียว บอกเลยว่าคลิปนี้ เอฟ ซี ดูสามพันล้าน ขนาดเยงอันนี้ก็ยังไม่ค่อยลง ขึ้นรอยแน่เห็นไหม อืม ใช่ไหมก่อนทุกคน จริงเลย อืมมาตากล้อง
ลงไปตะเดิมเบอ
ใช่นี่ตากล้อง ดูดูตากล้องถ่ายฝั่งนี้ ใกล้ๆตากล้อง อืมเดี๋ยวตากล้องนะ หางมันพลิก
ถ่าย ถ่ายหน้าปกนี่คือถ่ายถ่ายที่สีขาว
หน้าปก ให้เต็มหน้าไปเลยเนี่ยให้เห็นว่าไม่เห็นเชือก
ถ่าย
เต็มหน้าใกล้ๆไปเลย
ถ่ายที่สีขาวใช่ไหม
ไม่ต้องถ่ายพันนี้แหละถ่ายในคลิปนี่แหละกดวางได้ใช่ไหม
เกี่ยว ฮะ
กดวางทำไมสวยไม่ต้องกด
ไม่ไม่ไม่ได้วางดิ
โอเคดีเนาะ ได้ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าจะขึ้นไหมตากล้องอยู่งั้นแหละ ตากล้อง ทำอะไรอยู่ที่บ้าน ตากล้อง
โคตรกาก
อะไรนะ
ไม่
ผมไล่คุณหน่อย
ไม่มีอะไร
ตากล้องพอไหม
ปอม
มีเช็คนะ
วิ่ง
อุ้ยตากล้องขึ้นดิ สาเหตุที่มันแข็งเห็นรู้แล้ว หน่วยแก้ได้ไม่ต้องกลัวตากล้อง มาทุกคนมาเห็นแก้แก้ดูนะทุกคนดูนะ นี่เราวิ่งแบบนี้นะปั๊บ วิ่งแบบนี้ทำไมมันเอียงไปนั้นรู้ไหมตากล้อง สาเหตุที่มันเอียงเพราะว่า นี่ลักษณะของแผ่น มันไม่เท่ากันเราต้องทำให้มันเท่ากัน แล้วเราก็ต้องตัด ถ้าใครมีกรรไกรก็ตัดด้วยกรรไกรนะ นี่โอเคมาดูนะตากล้องว่ามันจะดีกว่าเดิมไหมนะ
ไม่รู้เอียงแบบทางนู้นเหรอเดี๋ยว
ไม่รู้ต้องดูก่อนหนึ่งสองสาม อ่ะอีกหนึ่งเลยอีกหนึ่งเลย เดี๋ยว อ่าตากล้องอืมมา เรื่องเลยนะเดี๋ยวนะ
วิ่งพรืดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเป้าก่อน ตากล้องพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะตากล้องนะ เอาให้เห็นตามมันขึ้นนะตากล้องนะ
ใช่พร้อม ใช่
ตากล้องตากล้องขึ้นด
โอ้ยี รอย
เอาตากล้องลงไปวิ่งข้างล่างนี่ไงถ่ายได้ข้างบน เงียบโบนให้นะ
งานให้เหมือน
ถ่ายงานแล้วตากล้องว่า ตากล้องว่าอะไรก็กูนี่
วันนี้พี่ตูนไม่อยู่เหรอ
ใช่ ปล่อยเชือกยาวๆเลยตากล้องเงียบบนจากตรงนี้นะ แล้วไม่มีได้หรอตากล้อง ตอนนั้นก็พอเนาะห้าสี่สามสองหนึ่งวิ่ง โอ้โหตากล้องขึ้นดีอ่ะ เก็บมาตากล้องเก็บมาเก็บมา เราไว้ไปเล่นที่สนาม ทุกคน ถ้าอยากดูเต็มๆว่าขึ้นร้อยไม่ขึ้นร้อยเดี๋ยวบังเอียดก็มาบนให้ที่สนามอีกทีพอคลิปนี้มันยาวแรงแน่เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่ได้เราจะจะเป็นผู้ช่วย